เอาแบบไม่ใส่ฟิลเตอร์เนี่ยนะ กำลังดี คืออะไร สวัสดีครับทุกคนครับ เบนซ์เลิศครับ จ๊เอ๋ เป็นไงบ้างครับ คิดถึงพี่เบนซ์ขอบคุณมากครับ <coughs> ดีมากๆแบบนั่งทำกันบ้านอยู่ต้องกดเข้ามาทันที อ่าโอเคครับ ชอบกันไหมครับ อี พี นี้ครับ ระหว่างพลักษ์หรือว่าพระรามครับ ชอบ แฝดคนไหนมากกว่ากัน เพิ่งกินข้าวเสร็จครับ ตอนเนี้ย บอนชอน กินไหมครับ ไก่บอนชอนนะครับ ดีนะยังไม่นอนอ่ะ พี่ปาล์มสวัสดีครับ เห็นพี่ปาล์มด้วยนะ ในซีนซีนน้ำส้มอ่ะ เห็นพี่ปาล์มแบบ เดินผ่านแวบๆ <coughs> ชอบทั้งคู่เลย ชอบพระรามค่ะ อืม ขอบคุณมากนะครับ ก็ อี พี นี้ พลักก็ไม่สบายนะครับ ปากซีดเลย <laughs> พลักปากซีดนะครับทุกคน เจอกันอีกแล้ว เล่นเกมอยู่ก็ต้อง ออกจากเกม อืม ขอบคุณมากครับที่สละเวลาให้ ให้เหนือพระรามนะครับ ไม่ต้องไปเล่นเกมนะครับ อย่าเล่นมาก เล่นให้มันพอดีนะครับ มันดึกแล้วทุกคน ไปดูเหนือพระรามก่อนนอนดีกว่า จะได้แบบฝันหวาน ฝันดี ฝันถึงพี่ ฝันถึงน้อง เอ้ย อะไรวะ เอิ่ม ชอบมือพี่เบนมากๆเลยค่ะ ทำไมถึงชอบมือพี่เบนนะคะ มือพี่เบน มันทำไมหรอ <laughs> พลักษ์คือพูดได้ ทัชใจมากๆ ขอบคุณมากครับ ต้องขอบคุณพลักษ์ครับ พลักษ์ ก็ เข้าใจเข้าใจแฝดของเขานะครับเป็นเพื่อนที่แบบไม่ทิ้งกันต้องจับมือกันไปตลอด พระลักษณ์ก็เป็นคนที่เข้าใจพระรามมากที่สุด รถอ้อยคว่ำเป็นสิบสิบคันเลย เดี๋ยวรีบไปเก็บนะครับรถอ้อยคว่ำ นะครับ เดี๋ยวให้ กรมทางหลวงนะครับ <laughs> ให้กรมทางหลวงนะครับไปเก็บอ้อยด้วยนะครับเพราะว่า รถบรรทุกของคุณพระรามทำคว่ำไว้นะครับติดต่อกรมทางหลวงด้วยนะครับ นั่นแหละ ทุกคนโอ้โหเที่ยงคืน ครึ่งแล้ว ผมมาแป๊บเดียวนะครับก็จะมาขอบคุณทุกคน พี่โซสวัสดีครับพี่โซครับ พี่โซสวัสดีครับ เนี่ยผม โอ้ย โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ใครอย่าลืมอย่าลืมนะครับอย่าลืม อย่าลืมไปฟังเพลงนะครับปุ่มกดห้ามใจใน Joox Music นะครับ iTunes นะครับ Spotify นะครับหรือว่า ในช่องทางต่างๆนะครับอย่าลืม เข้าไปฟังของแท้กันด้วยนะครับขอไปติด top หนึ่งร้อยนะครับ top ร้อยของ Joox Music หรือว่า Spotify นะครับหรือว่า iTunes Music นะครับก็ สนับสนุนกันด้วยแล้วก็ เออลงทุนลงทุนกับเพลงปุ่มกดห้ามใจมากๆนะครับก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับใน iTunes ก็ได้นะครับใน Spotify หรือว่าใน Joox หรือว่าใน Streaming ช่องทางต่างๆนะครับก็ ฝากด้วยนะครับเพลงปุ่มกดห้ามใจนะครับที่ทุกคนได้ยินใน scene title ของเหนือพระรามนะครับผมตั้งใจทำมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะให้การตอบรับเพลงปุ่มกดห้ามไตเอ้ยห้ามใจนะครับไม่ใช่ห้ามไม่ใช่ห้ามไตนะครับทุกคนไตวาย ไตวายไปแล้วนะครับ ก็เพลงปุ่มกดห้ามใจนะครับผมตั้งใจทำมากๆก็อยากให้ทุกคนได้ฟังของแท้กันได้เพิ่มยอดวิวใน YouTube กันเพิ่ม ยอดซื้อให้กับ iTunes Music กันนะครับก็ฝากด้วยผม นั่นแหละนั่นแหละพี่โซบอกให้ชวนคุยอ๋อพี่โซครับมาดิ ผมต้องชวนเหรอถ้าไลฟ์มันค้างอ่ะ โซผมต้องชวนยังไง กดไอ้เหลี่ยมๆนี้ใช่ไหม หรือว่ายังไง ฮะ โดนเธอตกไปแล้วไม่ทำไงมันไม่มีปุ่มกดห้ามใจ ก็เธอน่ารักแบบรั้งไม่ไหวทำให้ฉันไม่ไปรัก พี่เบนนอนดึกใช่ครับพี่ กลับบ้านครับไม่ได้อยู่กรุงเทพครับขับรถกลับบ้านที่ลำพูนนะครับเชียงใหม่ ตอนนี้ไม่ได้อยู่กรุงเทพนะครับ พี่เบน happy birthday หนูหน่อยนะครับ happy birthday นะครับขอให้น้องมีความสุขมากนะครับคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับเป็นวันที่ดีของน้องนะครับ เออนั่นแหละ พี่พร้อมแกงไหนอะไม่เห็นได้คุยเลยอะพี่โซผมต้องไลฟ์คู่กับพี่ได้ไหมหรือว่า ยังไงครับชวนคุยแบบไหน โดนเธอตบไปแล้วอีทำไงมันไม่มีปุ่มกดห้ามใจก็เธอน่ะรักแบบรั้งไม่ไหว ทำให้ฉันไม่ไปรักใครอีกพลาโอกาสไปคงเสียดายเป็นโลกของฉันในสดใสแค่แค่มีเธออยู่ข้างกาย Oh my girl พี่พร้อมไลฟ์เหรอไหนอะ ตอนนี้แข่งกันไลฟ์เหรอเนี่ยหรือว่ายังไง พี่พร้อมไลฟ์หรือว่าใครไลฟ์ครับตอนนี้ พี่พร้อมไลฟ์โกเอ่อวิโซนะครับมา ลองโชว์ มาคุยเด้อ ไม่รู้ว่าพี่โซจะรับหรือเปล่า หน้าผม สวัสดีครับพี่โซครับ เอ้ยชวนคุยหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีเบน คือตอนเนี้ยฉันกำลัง react เหนือพระรามอยู่
ดูยังดูยัง react react เองหรือว่า
ใช่
react ยังไง react คนเดียวอย่างเงี้ ยหรือว่าตั้งกล้อง
react react live
อ๋อในไลฟ์
คือไลฟ์คือคือตอนคือตอนเนี้ยทุกช่องทางของฉันมันสลวนไปหมดเดี๋ยวฉันจะให้เธอดู คือตอนเนี้ยมันเกิดแบบนี้ขึ้นเว้ย คือฉันน่ะตอนแรกอ่ะ
อ่า
คือฉันน่ะดูเหนือพระรามใช่ไหม ฉันก็เลย react ในในในไลฟ์ของตัวเอง
ครับ
ในไลฟ์ในไลฟ์ของโซซัสโซเซ
อ๋อใน อ่าอ่าอ่า
ในเพจ
ใช
ใน่เพจ
แล้วทีนี้ทุกคนก็บอกว่า
อ๋อ
พี่เบนพี่เบนไลฟ์อยู่ ฉันก็เลยเข้ามาหาเธอ
อ๋อ โอเค <laughs> ก็ ไม่ไปดึงคนดูจากโซซัสโซเซมานะครับตอนเนี้ย ช่องโซซัสโซเซก็มามาดู
อ๋อ
ไลฟ์นี้ดีกว่า
จนของโตไงจน
อืม
นะครับตอนเนี้ย
ของโต
ใช่ใช่เธอทุกคนทุกคน
พี่มัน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 กระตุกป่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ฉันบอกว่าให้ทุกคนถามคำถามเธอเข้ามา แต่ว่าไม่มีคำถาม ฉันก็เลยจะถามเอง
อ่า อ่าถามว่า
ทำไม
พี่ผมไม่ได้โกนหนวดอ่ะเป็นอะไรป่ะ
ทำไมในซีรีส์ ที่เธอบอกว่าพี่พร้อมมันเป็นคนแรกของเธอ แต่ทำไมแต่ทำไมในสกู๊ปที่เธอสัมภาษณ์ฉันเธอมั่นจังว่าว่าเธอเนี่ยมีรอยยิ้มพิฆาตที่แบบชนะใจเขาเลย
ใช่ไงก็รอยยิ้มพิฆาตอย่างเงี้ย
มันดูขัดกัน มันดูขัดกัน มันดูไม่ มันดูไม่เข้ากัน <laughs> นี่คือรอยยิ้มพิฆาตเหรอ
มันดูไม่เข้ากันหรอ
นี่เอาทีนี้ขออีกทีขออีกทีดิเรากินพิฆาต
อะไรนะ อะไรนะ รอยยิ้มพิฆาต รอยยิ้มพิฆาต น่ากลัวจิเป่งอะแก หยุด
รอยยิ้มพิฆาต เออก็จริงๆจริงๆเห็นไหมล่ะที่เขาไปซื้อน้ำส้มอ่ะ
อุ๊ยข้างห้อง
ทีแรก
แป๊บนึงเธอแป๊บนึงเธอ เออเธอข้างห้องมาด่ากูปะวะ
อะไรเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่ประเด็นคือประเด็นคือเมื่อกี้ react ใช่ปะแล้วเสียงดังมากกรีดกรีดดังมาก ก็เลยคิดว่าข้างห้องมาด่ากูปะวะ
ระวังนะ ระวังต้องขอโทษขอโทษแทนพี่โซด้วยนะครับถ้าถ้าข้างห้องดู
ใครอะ อ๋อเพื่อน อ๋ออีบ้าเพื่อนเมื่อกี้คิดว่าข้างห้องข้างห้องเดินมาด่า
เออเออ อ๋อ
ไม่ใช่โอเครอด
เราเราแบบ หลอนแหละตอนเนี้ยหลอนไปหมด
เราหลอนเราหลอนเราหลอน เธอเธอเธอทำไมเธอไม่ชวนเบนทำไมเธอไม่ชวนเบนเอ้ย
นี่คือทีมงานอยู่ทั้งห้องด้วยเหรอ
อะไรอ่ะใช่ใช่นี่อยู่กับแอดมินมาถ่ายงานที่
พร้อม อ๋อสวัสดีสวัสดีครับแอดมินโซซาโซเซนะครับพี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะผมเห็นอยู่
หัวหิน ใช่ พี่ฝนพี่ฝน
แต่พี่ฝน
เห็น
จ้า
สวัสดีครับ
ได้ไงวะ
เห็นแล้ววะ
เอ้ย
เห็นเห็นในแว่นไง
เห็นได้ไหมกันเหรอทำไมมันเก่ง
อ๋อ
พี่ฝน
มันเก่งยังวะ
จังวะ
ชอบหรือเปล่าพี่ฝนชอบหรือเปล่า
เออเธอเธอเธอไปไลฟ์คนเดียวไหมเดี๋ยวแฟนคลับเธอหนีไป
เชิญเลยเชิญเลยฉันจะเรียกต่อแล้วไปป้าหมอ
ได้ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาคืนมา
เอามาอย่าเอาหนุ่มไปเดี๋ยวแฟนคลับเธอหนีไปเธอ
มาแบ่งไป
เธอไปเธอไปไลฟ์ร้องเพลงให้แฟนคลับฟังไป
ได้ได้ขอบคุณมากครับที่มาชวนคุยแป๊บแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวฉันไป react ต่อบ๊ายบายนะ
คิดถึงคิดถึงคิดถึง คิดถึงครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย
โซเลฟ นั่นแหละทุกคนนะครับนั่นคือพี่โซเฮ้ยแปลกจริงเพราะว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยปกติมัน มันจะหลุด นะครับนี่เป็นครั้งแรกเลยที่คุยกับ พี่โซแล้ว ไม่หลุดนะครับ ก็ นั่นแหละ อืม จริงๆแบตผมเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนผมจะมาไลฟ์อีกประมาณห้านาทีแล้วกันนะครับจะให้ทุกคนไปพักผ่อนกันนะครับ ขอบคุณที่ชื่นชอบนะครับทั้งในตัวของพระลักษณ์เองแล้วก็พระรามนะครับขอบคุณมากๆที่ ที่ แยกกันออกผมดีใจมากๆที่ทุกคนแยกสองตัวละครนี้ออกเพราะผมตั้งใจและพยายามอย่างมากที่จะ เล่นบทที่มันต่างกันนะครับ ทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุขนะครับทุกคนชอบผมก็ชอบตามนะครับเออนั่นแหละผมอย่างที่บอกผมตั้งใจทำมากๆแล้วก็ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูผลงานที่มันดีๆ ผลงานที่ผมได้ ตั้งใจเพื่อทุกคนอยากให้ทุกคนได้ซึมซับ feel ที่มันฟินหรือว่า feel ที่มัน ที่มันเสียวๆหน่อยอย่างเงี้ยเออ อยากให้ทุกคนได้ ทุกคนอินทุกคนรู้สึกตามทุกคนคล้อยตามเนี่ยผมก็ผมก็มีความสุขแล้วได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนได้ ได้เห็น feedback ของทุกคนที่มันที่มันเป็น positive ที่ดีกับกำลังใจของผมนะครับขอบคุณ ขอบคุณที่ จริงๆจริงๆช่อง React ต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่หรือว่า ช่องไหนก็ตามนะครับผมตามเข้าไปดูหมด ทุกช่องนะครับอยากจะบอกว่าช่อง React ไหนที่ทำเรื่อง เอ่อเหนือพระรามหรือว่าทำ React พยายามจะเข้าไปดูให้ครบทุกทุกช่องนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นช่องเล็กหรือว่าช่องใหญ่ก็ตามผม ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญใน ในเรื่องของ feedback นะครับผมพยายามที่จะเข้าไปดูนะครับเข้าไปว่าเอ้ยเขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงเกี่ยวกับบทแฝดหรือว่าตัวผมเองหรือว่าระหว่างพี่เหนือกับน้องพระรามอย่างเงี้ยผม ผมเข้าไปดูนะครับผมเข้าไปดูทุกช่องแหละไม่ว่าคุณจะเป็นช่องเล็กหรือว่าช่องใหญ่นั่นน่ะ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 ผมเข้าไปดูผมเข้าไปดูนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับที่ชื่นชอบในตัวพระรามและก็พระลักษณ์นะครับผมก็เป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งคนที่อยากแสดง สองตัวละครนี้ให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้แล้วก็ แล้วก็มันเป็น มันเป็น อะไรที่ดีมากๆที่ที่ผมได้รับความท้าทายที่มัน ค่อนข้างที่จะยากสำหรับ ซีนแฝดแล้วก็ยากที่ผมเนี่ยจะต้อง แสดงสองตัวละครนะครับ อย่างที่อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมก็ตั้งใจและพยายามอย่างมากนะครับสองวันเต็มๆที่ผมได้ อ่านบทมาหรือว่าได้ทำการบ้านต่างๆมาผมก็ใช้มันไปให้หมดแล้วก็ ผมได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจให้กับเรื่องนี้มากๆนะครับอยากให้ทุกคนติดตาม อี พี สาม อี พี สี่ ต่อไปนะครับ ครับผม ตอนนี้นะครับทวิตมีคนบอกว่าทวิต ในทวิต เจ็ดแสนสามหมื่น กว่าทวิตแล้วขอบคุณมากครับช่วยกันให้ถึงล้านนะครับเราจะ เหนือพระรามเนี่ยจะแบบล้านทวิตทุก อี พี เลยนะครับก็ขอบคุณทุกทุกคนมากๆที่ที่ให้การตอบรับดีมากๆของเหนือพระรามนะครับ อืม ทุกคนคงคงง่วงกันแล้วใช่ไหมอยาก ผมก็นิดนึงนะครับแง่ถ้าเธออ่านเม้น daddy ให้ฟังหน่อย พี่ที่แปลว่าพี่ก็เหมือน daddy ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อ เข้าใจปะ เนี่ยผมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะทุกคนตอนเนี้ย เนี่ยใส่ฟิลเตอร์นะครับ เจ็ดแสนสามหมื่น กว่าทวิตนะครับขอบคุณมากๆที่ทุกคนผลักดันให้ไปติดเทรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ชวนพี่พร้อมทันไหมตอนนี้หรอ ผมจะชวนยังไงอ่ะ Go live with มาตอบคำถามสัก นิดนึงนะครับ สรุปพร้อมเบนซ์หรือเบนซ์พร้อมครับ ก็อย่างที่บอกในโซซัสโซเซนะครับ พร้อมเบนซ์ดีกว่านะครับ จะให้พร้อมเป็นเป็นผู้นำนะครับเป็น <laughs> เบนซ์พร้อมก็ได้เบนซ์พร้อมนะครับเบนซ์พร้อมน่าจะดีนะครับเพราะเราเป็นเป็นพี่ไง เราเป็นพี่เราก็ต้องแบบ นำน้องนะครับ เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัดนะครับนั่นแหละ สรุปเบนซ์พร้อมนะ นี่ถามความรู้สึกผมใช่ไหมดู อี พี สองแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมก็ รู้สึกว่า พลักษ์เนี่ยปากซีดไปนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่สบายอย่างมากนะฮะ ผมรู้สึกเออ ก็ โอเคครับโดยรวมมูดโดยรวมแล้วผมก็ เต็มที่แล้วนะครับผมก็ชอบชอบทุกซีนนะครับ best scene ก็ชอบซีนที่ผมไป ไปซื้ออะไรนะน้ำส้มนะครับแล้วพี่พี่เหนือก็มาแบบเออไม่ใส่น้ำแข็งนะอะไรเงี้ยผมชอบซีนซีนนั้นมากๆนะครับ ของ อี พี นี้นะผมชอบซีนนั้น เล่นบทแฝดยากไหมนี่ เป็นคำถามที่ผมตอบเยอะมากๆแล้วก็เป็นคำถามที่ ไม่ถามก็ไม่ได้ไม่ตอบก็ไม่ได้นะครับ เอออย่างที่บอกนะครับตอนแรกผมก็รับเล่นเรื่องนี้เพราะว่าบทแฝดนะครับผม อยากที่จะพิสูจน์ ความสามารถตัวเองแล้วก็ มันเป็นบทที่มีความท้าทายอย่างมากนะครับซึ่งเป็นเรื่องแรกของผมด้วยแล้วก็ อืมมันคงเป็นจังหวะและเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ส่วนตัวแล้วเราเตรียมความพร้อมอย่างมากนะครับก็เลยแบบ ไม่ ถามว่ายากมันก็ยากเลยครับแต่ว่าผม ทำการบ้าน แล้วก็ฝึกตัวเองผ่านหน้ากระจกอะไรเงี้ยมันก็แบบลดลดความยากลงมานิดนึงแต่มันก็คงความยากอยู่นะครับเข้าใจป่าวทุกคนมันก็คงความยากอยู่แหละแต่ว่าเราแลกกับความตั้งใจแลกกับความพยายามแลกกับแบตจะหมดแล้ว แลกกับ ความเหนื่อยที่เราทุ่มเทไปอ่ะมันก็ยากแต่ว่ารู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วมัน มันถ่ายทอดไปด้วยแมสเสจข้อความที่อยากให้ทุกคนเนี่ย ได้รู้สึกตามตัวละครเนี่ย มันจะยากหรือไม่ยากถ้ามันถ้ามันถ้ามันดีอ่ะ ถ้ามันทุกคนชอบอ่ะผมก็ผมก็ชอบไงมันไม่ยากหรอกครับ <laughs> ผมก็งงกับตัวเองเหมือนกันตอนเนี้ย สรุปแล้วมันยากแต่ว่า ถ้าเราตั้งใจถ้าเราพยายามมันก็ มันก็ มันก็ช่วยเราได้ในส่วนนะครับ เออจะนอนกันยังทุกคนผมแบตจะหมดแล้ว พลักได้กินน้ำกีวีไหมคะ พลักสรุปพลักสงสัยน้ำกีวีเนี่ยไม่ได้กินแล้วนะครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าพลักได้กินน้ำกีวีที่ ที่พระรามซื้อมาให้ยัง อืม สรุปนะครับทุกคนไม่มีอะไรยากเกินคำไม่มีอะไรยากเกินความพยายามนะครับถ้าเราตั้งใจนะครับถึงบทแฝดนั้นจะ ยากแค่ไหนนะครับแต่ถ้าผมพยายามถ้าผมตั้งใจถ้าผมทำการบ้านอย่างหนักผมเชื่อว่ามันมันจะออกมาดีแน่นอนแล้วก็ ถ้าทุกคนรู้สึกผมก็ มีความสุขแล้ว พูดดีป่ะ โอเคครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับนอนหลับฝันดีนะครับคืนนี้ โอเคจะไปละ สรุปเลยแล้วกันครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่สองของเหนือพระรามนะครับก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตาม เรื่องเหนือพระรามนะครับ This is Love Story นะครับไปเรื่อยๆของ Project enoflove นะครับรักวุ่นๆของหนุ่มวิศวะแล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงปุ่มกดห้ามใจนะครับที่ทุกคนได้ยินกันในซีนไตเติลของ เรื่องเหนือพระรามนะครับคือเพลงของผมเองนะครับคือเพลงที่ผม ได้ทำขึ้นมาเองนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับมีให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับทั้ง JOOX ทั้ง Spotify ทั้ง เอ่อ ทั้ง JOOX ทั้ง Spotify ทั้ง True Music ทั้งเอ่อ iTunes นะครับ ไปหาฟังกันนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ทุกคนติดตามกันแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ได้ติดตามอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผม ตั้งใจมากๆในการเล่นเรื่องเหนือพระรามแล้วก็บทแฝดนะครับฝันดีครับทุกคนยังไงก็ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝนตกด้วยนะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้มากๆแล้วก็ ที่สำคัญเลย อย่าลืมผมอย่าลืมพระรามอย่าลืมพระลักษณ์ นอนหลับฝันดีไปกับ เรื่องเหนือพระรามนะครับนอนหลับฝันดีไปกับปุ่มเอ่อปุ่มกดห้ามใจนะครับเพลงที่ไพเราะมากๆนะครับอยากให้ทุกคนฟังก่อนนอนกันนะครับยังไงก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะสวัสดีครับ ผมว่า ผมยังไม่ได้โกนหนวดนะทุกคนเห็นไหม โอเคครับบ๊ายบายครับ Good night